น้องคนเมื่อวานแหละพี่วี สองช่องเซเว่นอัพกับเป๊ปซี่ด้วย
แบบสี่สิบบาท
อันนี้ของป๊อปนะ สองช่องเซเว่นอัพกับเป๊ปซี่ สักครู่นะคะ
ครับ
เงินมาก่อนสี่ห้าบาท
ได้เลยแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ
ของหนูสามสิบค่ะ ขอบคุณนะคะ
ผมเมื่อกี้เต็มว่าครับเท่าเดิมครับสิบบาทเท่าเดิม แต่ไข่มุกนะ
สี่อันนั้นสองบาทครับสองบาท
ไข่มุกสีฟ้าเหมือนเดิมนะ อ๋อ
เล็กสุดได้แค่นี้ วิปครีมอ่ะ
เอาแก้วไหนแล้วใส่น้อย
ว้าย โอเค อุ้ยแน่นเลยอะ
หมึกกรุบไม่เอียด
เสียงเพลงขึ้นแล้ว
เอาดิ พี่ป๊อป
ขนมชิ้นละห้าบาทเลยค่ะ
หมึกกรุบเท่าไหร่พี่
ขอบคุณค่ะหมึกกรุบสามสิบเหมือนเดิม สีส้มมีอีกนะ เดี๋ยวพี่หยิบให้ดู
สีอะไรที่มันเผ็ดน้อย
สีแดงเผ็ดเนาะเผ็ดเผ็ดมาก สีส้มเผ็ดน้อยหน่อย
สีส้มไม่แฟร์ เอาสีส้ม
ครับ
เลย
จะไปสอง
มีนมีนโค้ก
อ๋อ
สไปซ์เดี๋ยวมาเอา
ระวังฝาหลุดนะลูกฝามันแน่น
นี่สไปซ์มาแล้ว
ครับระวังฝาหลุดนะ
เติมหมึกกรุบให้หน่อย
เออได้ตังค์เป็นเหรียญสิบสองเหรียญ
อ๋อสิ ฮะ
เหรียญสิบสองเหรียญหนูจ่ายไปแล้ว
อ๋ออ๋อได้เลยได้ตังค์ใช่ป่ะแล้วก็นึกว่าพี่จ่ายมีเขาจ่ายอยู่ อะไรดี กูสีส้มเหรอ
เติมหมดเลยหมึกกรุบหน้าร้านหมดแล้ว
ห่อละสามสิบครับ เพราะหมนี่เลยนะนี่มีกี่ห่อเนี่ย
หมดแล้วไงเหลือแค่นี้แล้ว สีส้มมาออกดี ตรงขาเข้า ห่อละสามสิบนะคะ
พ่อนับแล้ว
อ่ะอันนี้ ป๊อปนับแล้วเติมได้เลยป๊อปนับมาจากบ้านแล้ว มีแค่นี้วันเนี้ย